สรุป 10 ข้อคิดสำคัญสู่ความสำเร็จแบบฉบับโจโฉ 1. จงฝันใหญ่แต่เดินทีละก้าวเล็ก ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการก้าวกระโดดเสมอไป แต่จากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ 2. อดทนต่อการล้มเหลว การล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาด 3. พลังแห่งความคิดเชิงบวก การมองโลกในแง่ดีและการคิดเชิงบวก ช่วยสร้างแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ 4. สร้างนิสัยที่ดีในทุกวัน ความสำเร็จเป็นผลลัพธ์ของนิสัยที่สร้างเสริมตนเองในระยะยาว 5. เลือกทางเดินของตัวเอง อย่าให้ความคาดหวังของผู้อื่นมากำหนดเส้นทางชีวิตคุณ 6. รู้จักจัดการเวลาให้เกิดคุณค่า เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 7. เผชิญหน้าและแก้ปัญหา ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ควรหนี แต่เป็นบททดสอบที่สร้างความแข็งแกร่ง 8. ความสัมพันธ์คือกุญแจ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีมีผลอย่างมาก 9. จงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จต้องการการปรับตัวและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 10. ศรัทธาในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญของการก้าวข้ามทุกอุปสรรค